สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไก่ชนทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันนะครับกับช่อง YouTube เกตน์สิรีฟาร์ม เอาไก่หนุ่มนะครับเพิ่งจับขึ้นฝูงมาให้ชมหนึ่งตัว ตัวนี้ไก่อายุห้าเดือนนะครับ น้ำหนักตอนนี้ สองจุดสอง โลครับ เป็นไก่ช่วงดีนะครับ ลอยชน สองห้าสองหก ได้สบายนะครับ ตัวนี้ไก่อ่อน รอแบบ ดูดูนะครับ ตัวนี้สีดำทั้งตัวเลย สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับ ก็ แอดไลน์เข้ามาสอบถามหรือโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลง ไอ ดี ไลน์พร้อมเบอร์โทรไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ครับ ไก่สวยสมบูรณ์ไม่มีตำหนินะครับ รอๆเลยครับตัวนี้ รูปหล่อมากครับตัวนี้นะ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube เกตน์สิรีฟาร์มด้วยนะครับ ขอบคุณครับ